โอ้ยตะโคกไปนี่นะนางใส่อยู่นี่เลย
อืม
ประมาณนั้นน่ะนะ
คืออยู่
ทางทางแม่เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดมุมนี้
น้ำไม่แหละแต่เว้ย
ได้
ทางบ่ไล่เราก็ หรือว่าเอื้อยก็บ่ไล่เลยคือคือได้ฮู้แล้วว่าเจ้าอันทางผู้ใหญ่เฮ็ดห้องน้ำอยู่ประมาณนี้เนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าอยากเน้นๆก็อยากให้เจ้าถามทางบ่เตียงอีกเทื่อเด้อ แต่ก็ทีมงานมาแล้วก็ถาม
ก็ขึ้นอยู่น้ำเจ้าเองนั่นแหละว่าเจ้ามักหม่องนี้บ่หั่นนะก็ก็
แม่น
แล้ว
ขึ้นอยู่กับเจ้านำ เนาะ
แม่น
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเองอีก
ว่า น้องคิดก่อนก็ได้จังตอบบ่ต้องว่า
อืม
อืม
เวลาตอบจะถามในคลิปแต่น้องคิดดีๆแล้วทบทวนเบิ่ง
อืม
แม่น
บางเทื่อ เจ้าบ่มักหม่องนี้แต่ว่าบ่อยากขัดใจทางทุกข่อยก็มันก็บ่ขัดหั้นนะ
เออมันบ่ได้แบบน่ะ
อืมให้
ให้
มีแต่ว่าเออ
เจ้าคิดก่อน
ให้เว้าโลด
เจ้าอยากได้พุ่นก็คืออยากได้อยู่พุ่น
ให้เว้าโลดเนาะ
ให้เจ้าว่าว่าคือเจ้าคิดยังบ่ได้ก็เจ้าอย่าพาตอบบ่พาตอบก็ได้
อืม
ให้คิดก่อน
ให้คิดก่อน
คิดก่อน
แม่น
มา
คันคือ
เกรงใจหัว
คือคือจุข่อยมาจุข่อยว่ามักหม่องนี้
อืม
เจ้าผัดโอ้บ่อยากขัดใจมักน้ำซัก
อืมบ่ได้ได้แบบน่ะ
มันบ่ได้นั่น
บ่ได้
บัดแล้วมันสิม
อ่า
ี
แม่น
ความคิดนำหลัง แม่น
กับสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิด สุสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย กะบ่พบบ่พ่อในมื้อนี้เนาะทางสาวบุญก็ยังอยู่ ที่เฮือนของน้องแตวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อ่ามาพบมาพ่อมื้อนี้ก็มีทาง พอไล่เนาะเพิ่นว่า อยากให้ถามเรื่องทีมงานของเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเรื่องงานเช็ดห้องน้ำให้น้องแตวอยู่ข้างนอกสิคิดความคิดเห็น ว่าจังใดเนาะ ตัวนี้หันทางสบุญหันกายัง บ่ยังตั้งใจคนเดียวบ่ได้เนาะต้องรอถาถามทางทีมงานเฮาพ่อพี่น้องไอ้ทีมงานกะเพิ่นกะมีหลายๆคนชดซอยกันเรื่อง ส่วนตัวนี้มาเนาะ แล้วก็สำคัญกะเรื่องส่วนก่อแล้วก็เฮ็ดห้องเนาะห้องน้ำนี่ก็ทางบ่เตียงเพิ่นได้คุยกับช่างเตือนชีวิตแต่บ่ได้เฮ็ดห้องน้ำอยู่กับโตเนาะอยู่ข้างใน ถ้าเฮาสิมาเปลี่ยนแผนไปเฮ็ดข้างนอกนี่ก็ต้องได้ปรึกษากันกับทาง หมู่ก่อนหรือว่าทางบ่เตียงเนาะ ว่าสิว่าจั่งใดก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากเฮ็ดให้เฮาข้างนอกนี่ก็ ก็ดีคือกันดีไปคนละแบบคนละมุมเนาะโดย ก็จั่งใดก็มีแต่ว่าสิ ถามทางบ่ได้อีกว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นได้ถามภายในแล้วเนาะ โดยแล้วก็สิไปเอาของฝากของต้อนคนมาแต่เซโปนได้ว่าพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็เงียบๆเห็นแต่สองหนุ่มนั่งอยู่นำกันมื้อนี้ อืม ไปเข้าไปก่อน เงียบๆเงาๆเนาะ โอ้ ทางน้ำฝนก็ไปใช้เด้บาดนี้
เอาไหมล่ะ
พากันเบิ่งยังนะ
ลูก ลูกครึ่งไทยลาว
เอ้าลูกครึ่งไทยลาวเป็นหยังว่าอะไรบางแน่เดือปากแต่ปากแต่นั่น
เอา
เลือดไปเจ็บปากแตก
หรือว่าเขาเฮ็ดเอา
หมดแล้วบ่ได้เฮ็ดแล้วเนี่ย
ให้เบิ่งให้ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้
โอ้โดยสบายดี
โอ้ยสบาย
เออ
โดยอีหยังอะนะ
ดี
จักว่าได้แล้วเบิ่งคลิปเพิ่นถ่ายลงบอกกินนี่
บ่เบิ่งคลิปนี่ คลิปเฮ็ดไผเอาลง คอย
แบบลูกครึ่งไทยลาวใช่ไหมตัว
คอยลูกครึ่งไทยลาว
แบบเลือดมันเพิ่นนอนลงเลือดปากออกว่ะ
เลือกหลังเนาะไหลลุย
อ๋อปัตยานแท้
เจ็บหูเจ็บหัวเลยปกหัว
เจ็บหัว
อ๋อแบบมันไม่เกณฑ์เนาะไม่เกณฑ์ในเรื่องของดังออกนะเบิ่งนี่
แม่น บุกไอพ่งกุ้นเนาะ
อืม
เออ
อุ้ย
เวลาไอแล้ว
บ่กล้าเอาเบิ่งใกล้หรอก
แม่น
เนาะ
ไปจี้ใกล้ได้แบบ
ติดติดแดงเลยเพียงนะข่อย
มันก็อันนั่นได้
แม่น
แม่น
แดงได้แล้ว
ตอนนี้หัน หน่อยหนึงก็อยากพิษแน่เนาะทางช่อง YouTube
มันนี่อยากยากแล้ว
หาสลงมาฮอดมื้อนี้บ่
คืน
มาเมื่อคืนนี้
เลย
โอ้มากับไผ
มากับบ่าวบุญลุงหนวด
บ่บุญนุ่งนวดเอ้าบ่ยาวบ่ได้มาบ่
บ่าวยาว
บ่บ่ยายบ่ว่า
บ่าวยาวยังบ่ได้มาเพิ่นติดยอเฮือนน้องแพนเพิ่นอยู่
อืม
ยอเฮือนน้องแพนมื้อนี้
มื้อนี้บ่
มื้อนี้
โอ้เพื่อนน้องแพน
กับ กับทางเบาเสียงเพิ่นก็
แม่น
ยอเฮือนน้องปูนามื้ออื่น
เอ้า
อืมปูนาโอ้
ที่เพิ่นผู้ใหญ่
อืมเอฟ ซี เขามินมาลาย
แม่นให้เฮาขึ้นไปหา
เลย
แมน
เด้
เลย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากให้สบุญขึ้นไปหาน้องปูนาว่าเว้าม่วน
แม่น
เว้าม่วนเว้าเพราะพุ่นนะ โอ้
เจ้าบ่คิดจะขึ้นไปนะบ่
เรื่องขึ้นนี่ข่อยอยากขึ้นบ่ไรเอ้ย
คิดอยู่ คิดอยู่เออ
แต่ข่อยป้าลูกบ่ได้
เนาะมันยากหลายหลาย
แมน
มันหลายอย่างแล้วอะไร
อย่าง
ถ้าลูกข่อยบ่เข้าโรงเรียนก็
มัน
ยังคะนิ่งอีก
แม่น
บัดนี้เพิ่นมาเข้า
บ่เข้าโรงเรียน
ๆลูกยัง
โรงเรียนดิ
บัดเพิ่นบัดนี้มันยังเพิ่นยังน้อยอีกหนึงกับ
น้อยเนาะ
อืม
เพิ่นยังบ่เคย
เพราะว่าคือฮู้แหละถ้าไปค่ะเป็นไปทั้งสอง
กลางคืนเด้
แม่น
แม่น
ถ้าอยู่ก็อยู่ร่วมกัน
คันไปเฮาไปอยู่ดนได้บัดนี้เฮาสิไปกลับก็บ่ได้อีกเด้
แม่น ไปมื้อหนึ่งมื้อเดียวก็บ่ได้อีกมัน
แมน ก็
บ่ได้
ต้อง
เรื่องอยากไปนี่
นอนคืนหนึ่งสองคืนพุ่น
อยากไป แต่ว่าเฮาเลือกทั้งลูกหลายกว่าเนาะ
แม่น
โดย
ถ้าให้เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นกล้าเพิ่นไปนอนมีตู้ไปหยังได้แล้วล่ะก็แม่น
อืม ก็มีแต่ว่ารอให้น้องพิงใหญ่พุ่นแหละ
แม่น
แต่สิขึ้นมันนี่หันลงมาในแบบว่า มาพักแล้วก็จังขึ้นใหม่สิบ่
แม่นมาตั้งหลักก่อน
มาตั้งรักใหม่
ตั้งรักไหม
<laughs> กระเป๋าแปรบ่
ก็มันเริ่มมันเริ่ม
ไป
เอ
แปลแล้วล่ะบ่
มา
อ
ได้
หาขอข้าวนำเมียขายก่อน
โอ้
โอ้ได้เสืองามเนาะเจ้าเนาะ
เอาบ่เจ้าเจ้าได้บ่
เออเนาะ
ไปแล้ว
ใส่เบิ่งอ่ะเบิ่งอ่ะเบิ่งอยู่โอ้
ข่อยก็ลืมบอกว่าท้องมีได้ข่อยเอาเมื่อได้
โอ้แม่นบ่
พี่เอื้อง เนาะพี่แม่นว่าพี่
เออ
บ่เจ้าเมื่อได้บ่
เอื้องบ่
แม่นเนาะ
บอกข้อยเนาะ
พี่มากับบ่เตียงอะเนาะเพิ่นนะฮะเอาสเกนมาให้
โดยโดยแม่น เพิ่นเอาไปแจกให้อยู่เซโปน
เพิ่นให้คนละสองโต
อืม
โดย
เบอร์ยังจะใส่ล่ะ
เบอร์ เอ็ม
เบอร์ M ข่อยก็เอาเบอร์
โอ้
M สองเบอร์ L บ่ต้องมีเบอร์
เบอร์ M คือสิน้อยแท้
บ่ได้ใหญ่เลย
L
อ๋อ
ใหญ่อยู่
โอ้เออ
เรียเขาลุงก็ส่งยีนปก L แต่ว่าว่า
จะใส่อัน
L
ใส่เบอร์ L ก่อนเนี่ยใส่เบอร์ M บ่ได้แล้วกัน
ข่อยเอา L ให้เมื่อเจ้า
แม่น
เบิ่งคือน้อยๆแต่ว่าใส่เบอร์มัน
เนาะเจ้าสูงน้ำแน่เด้
อืม ลงมาเมื่อคืนนี่มีไผได้ลงมา
มีเบาบุญ
เอาบุญ
แล้วก็เบาบุญสารวัน
บ่จันบ่
เบาบุญบ้านป่าเบาจันทร์ ลุงหนวดแล้วก็ค่อย
อืม
หาคน
หาคนอยู่พุ่นได้ยังเดือไผ
อยู่พุ่นยังเดือ ทั้งลุงเฮิมก็ลงมาได้ไหนลุงเฮิมลุง
เออลุงเฮิมมาก่อน
ลงมาก่อนหมู่
ลุงเฮิมมาก่อน
แล้วติดแล้วมีงาน
เออ
นั่นเด้มาก่อนหมู่ตั้งแต่มื้อนั้นพ้นนะ
เรืออยู่ อยู่เหนือมีพอน้อยเชียงราย จานลาว บ่าวยาวบ่าวบ่าวเสียง
โอ้ยซี่
อืมแสดงว่าบดีลงมาแล้ว
ซี่ซี่
มาดีก็ลงมาแล้ว
ลงมา
อืมยังเหลือสี่หนุ่ม
เนาะ
สี่หนุ่มสองคัน
เนาะ
เนาะ ลงมาตั้งรักไหม
เออ
แมน
<laughs> โดย อ่า
กระเป๋ากระเป๋าแว่น
กระเป๋าเป็น
พอแม่นแล้ว
มาตั้งรักไหมขอพี่น้องเลยเนาะ
จักสอบแล้วเนาะรอบนี้เนาะ
ยัก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยขายด้วยขายกัน
ว่าขึ้นได้เที่ยวนี่อันถือขึ้นเท่าไหร่
ฮะ หนักอยู่เลย
นักอยู่บ่
เออก็คือคือฮู้แหล้วเนาะ
เออ
แม่น
ก็ก็ก็นักอยู่แม่นเออ
พอการเดินทางแล้วก็การพักผ่อนนี่แต่เช้าเช้าเบิดเสียเงินเบิดเนาะ
ว่าไงทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นเงินหมด
เพราะว่าขึ้น ขึ้นไปรอบนี้บัด
อืม
ทางอาจารย์เพื่อนบัด บาพรกับบ่ได้ขึ้นบัดอาจารย์ลาวบัดนอนกับบ่าวน้อยเชียงรายบัด
อืม
อืม เจ้านอนคนเดียว
ทางบ่าวทางบ่าวยาวก็นอนกับอัน ลุงนวด
อืม
อืม
ข่อยแล้วนอนเพลียวบัด
เอาบ่บุญนะคะ
บ่บุญแล้วนอนกด
แล้วเราเออ
เลยบ่มีไผอยากนอนนำเรา โอ
นอนบ่รับ
้
โอ้ยนอนก่อนว่าบุญนะ
โอ้ยขับเบิดแถวนะ
เออ
ตายเลยบ่บุญบาทนี่
ขายกินหาเลย
บ่ได้ขายแล้ว
เออ
ออกออกความจริงมาว่า
เอาความจริงนะ
โอ้ยไปให้บ่ยาวเว้าแฮงคักแล้วว่าน่ะ
อืม
มันเปลือกเออ
หมดเปลือกเลย
เออ
บัดนี้ บ่าวยาวก็เลยว่าโอ้ยว่าไรคันข่อยเลือกไล่ข่อยเลือกนอนกับเจ้าแล้วลุงหนวดแฮงนัก
อืม
แฮงหนักกว่าบ่บุญอีก
แฮงนักก็มาบุญ
เออ
เฮ้ยอ่ะ
เออ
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 โดย
แล้วว่า เฮ็ดอะไรใช่ปะ
อืม
ให้ให้ลุงหนวดไปนอนกับบาวบุญบ่ใช่
อืม
โอ้พอดีแล้วสนั่นบัดแถวน่ะบ่
อืมตีนยันกันตกเตียงแว้งนั่นเนาะ
เออ ห้อง
เนาะ
เออ
ห้องสะเทือนไปแล้ว
ของซื้อนั้นหมดเลย
เออ
ขนาดนอนอยู่คนละห้องยังได้ยินเนาะบางเทื่อ
ป้าทุก
แบบเข้าห้องติดกันเลยกับลุงหนวด
อืมห้องติดกันแบบว่าคือแบบห้องเพิ่นบ่ได้อัดอันเพดานบ่
แม่นแม่น มันห้องบ่ได้เก็บเสียงเลย
โอ
เอ้อ
บ่าวยาวว่าโอ้ย
อืม
คันเลือกได้เลือกนอนกับเจ้าแล้วบ่
เออ เอาต้องแม่เวลาเพิ่นเมื่อยๆน่ะก็โกนอยู่แต่บ่ได้โกนปาน
น้อย
แบบ
แบบว่าถึงว่ากุ
แบบว่าบ่ได้ว่าถึงว่านั้นนะแบบเฮา
อืม
น้อย
แบบว่าให้
เวลาเฮาเฮ็ดเมื่อย
ก็ก็มีอยู่แต่ก็บ่
อืม
เวลาเวียกเมื่อยเออแบบ
แห้งเฮากันนะ
แม่น
อ่า
มันก็สิมีแต่ละคนมัน
น้อย
คือบ่ถึงนั่นน่ะ
ฮะเนาะ
อันนี้จักเสียงยังเป็นเสียงยังเสียงรถเสียงไอ้แม่งออกอีกก็ว่า
มันสารพัดดิ
โอ้
จัก
โอ้
ยว่าแน่เรื่อง
เสียงหยังเป็นเสียงหยัง
บางบางเทื่อบางอย่างว่าจังได๋บัดเบรกมาบ่ได้ก็
เสียงหน่อย เสียงแก่รถ เสียงหน่อย
อ้า
เบรกมาได้เลยว่ะ
ล่ะเออ
อืม ว้าวแล้ว อันนี้นายชื่อขึ้นไปง่ายอยู่บ่บัดนี้
น่าจะได้ขึ้นง่ายอยู่เพราะว่ายังมีงานค้างกับคนอยู่
โอ
เพราะว่าจ้างตีนเชามาให้ทั้งน้องดาวเพิ่นนะก็สิหาช่างมาย่อเฮือนน้องดาวน้ำนะ
้ มีน้องดาวอีก
หน่อย
อยู่เทิงพุ่นก็มี
อืม
น้องดาวน้องดาวน้องไส้นะ
น้องดาวอีก อืม
น้อง น้องดาวน้องไส้
น้องของเพิ่นบ่
น้องทั้งน้องไส้นี่เป็นลูกของน้องดาว
โอ้
โอ้ แม่เล่าชื่อดาว
แม่น
เออแม่ไม่เล่าอันบ่โอ
แม่น้ แม่ไม่แล้ว
ข่อยบ่ได้คิดว่าเป็นแม่ของน้องไส้น้องดาวน้องไส้
น้องดาวน้องไซว่าเออ
อ๋อ
ก็คิดว่าเอื้อกับน้อง
ข่อยข่อยฮู้อยู่ว่าแม่แม่ไม่น้องไส้น่ะชื่อดาว
เออ
แต่ว่าข่อยบ่คิดว่าเป็นผู้นี้สิย่อเฮือนนะ
เออ แม่แม่
ผู้นี่แหละ
เออเจ้าบ่เป็นคน้รับอันชื่อเสา
โอ
คอยชื่อบัดละเสาชื่อไม้ชื่อมาบัดแล้ว
เฮ็ดเฮือนแบบไรเฮือนไม้บ่
เพื่อนไม้ธรรมดานี่นะ
เพื่อนไม่บ่
อืม
เออ
เฮือนไม้ก็งามไม่ได้คือเฮือนเขาน้อง
ทรง
แถว
เอ็ดเนาะ
โมเดลแมนแมนสิเอาสีนะทั้งอ้ายเพิ่นว่าอยากได้ชื่อสีเฮือนพ่อน้องเอส
แถวแถวเหนือพุ่นเพิ่นสิเฮ็ด
แต่ว่าสีเฮือนของน้องสีเฮือนของน้องเอสนะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเนี่ยนะ แต่เอาคือสีเฮือนของพ่อน้องเอส
อืม มีทั้งพ่อทั้งน้องเอ็ดบ่ได้เฮือนตอนนี้โอ
สี แมน สอง้หลังเฮียงกันเลยติดกันเลย
ติดกันเลย
พ่อกับลูกนะ
แมน
เออ
โอ
ทางทาง้เฮือนพ่อน้องเอสน่ะแล้วแล้วยังเหลือแต่เฮือนของน้องเอส
เหนือนน้องเอ็ด
แมน
คือวันนี้เขาขึ้นมื้อนี้บ่ขึ้นเฮือนน่ะขึ้นพ่อขึ้นเฮือน
ไป แม่นแม่นขึ้นขึ้นมานี่
เพื่อนพ่อเพิ่นน่ะบ่
อ๋อ
เฮือนพ่อเพิ่นขึ้นมา
อ
อื
นี่
ืมพ่อของน้องเอ็ดขึ้น
ม
เออ
ขึ้นขึ้นมื้อนี้แต่ว่าน้องเอ็ดยังบ่ได้ขึ้น
มื้อนี้
ยังยังยังบ่ทันขึ้นหลังคาอยู่
อืมโดย
อืม
หาสิเริ่มใช้ ไม้ชะละ
อ
อืม
นะ
ืม
อ่ะเนาะบ่มีหยังดอกเห็นเจ้ามาได้เข้ามาทักทาย
แม่น
โอ้ยเจ้าโล
แบบ
ว่าให้ข้อยจะอกจุกใจว่ามีเรื่องแล้ววะ
ขึ้นไปหลายมื้อโพดเนาะ
คือบ่ได้มือเห็นหน้าตาน้องแตวเห็นนะบ่
แม่น
ฮะ
เห็นนะบ่เห็นเจ้าหรือบ่เห็นแล้ว
เห็นแล้ว ได้
เออ
อ๋อ
เห็นแล้วมาหดน้ำขี่งัวช่วยเราแต่เช้า
โดย
โอ้ หดผักก็ใหญ่เนาะ
ผมคิดว่าแต่เช้าโอ้ เราบ่ไล่มาก็บ่ได้เว้าแล้วบ่อะไรมาเนาะได้ยินแต่เราว่า
ได้
อันนี้บ่ไรเอ่ยเราว่าเราอยากมีเรื่องอยากถามเอื้อยแน่เราว่า
ได้ ถามมา
เรื่องห้องน้ำเราว่า
บ่แม่นว่าแต่เอื้อยแหละปรึกษาบ่ทีมงานแหละแล้วว่าแต่มันบ่มีโอกาสแล้วว่านะ
แต่ปรึกษาทีมงานนะนะเราอาจบ่มีเวลาเ
โดย
มันบ่มีเวลา
จ้าเจ้าได้ถามเราบ่ ถามชาวแตวเรื่องห้องน้ำบ่
บ่ข่อยเนี่ย บ่ได้ยังอันนั้นอยู่
อืมแต่ว่าเราบ่ได้คลิปข่อยแล้ว
เราเว้า
เราบอกว่าเจ้าอันให้ถามเราว่า
เราเว้าว่าเราเออ
วันนี้ข่อยสิถามเจ้าอีกเทื่อนึงหั้นนะ
แม่นซั่นบ่
ว่าของผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้ทางน้องเพิ่นอยู่ข้างนอกสิบ่
แม้ทั้งแม่เพิ่นให้ให้ให้ถาม ว่าว่าอย่างนี้ออกมาเป็นข้างนอกนี้นะ
อืมไป่ะๆย่างไปเบิ่งในจักหน่อยป่ะ
บาง นอกยัง
โอ้ย
แต่ว่าทางสแตลเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นบ่เอา
เพิ่นเอาว่าแล้วบ่บ่แม่นว่าเราบ่เอาเราว่าถามทีมงานบ่แล้วว่าน่ะถามบัดทุกคนนั่นน่ะเนาะ
อืมป้าได้หากับหาสิแป้งแขว วู้
เชื่อเออบาปนี่
เฮ้อบาทนี่
เออ
นี่พี่แหละแต่ว่าครับแต่ว่า
อืม
ย่างลงมานี่ก็เฮ็ดเป็นประตูอยู่นี่ นะ
อ๋อ
โอ้ยตะโคกไว้นี่นะนางใส่อยู่นี่เลย
อืม
อ่าเฮ็ดให้เห็นภาพเลยเด้
ไปออยหน้าสิ
และจังเฮาจังบ่ได้เจาะผ่านนั่นมาทางแม่เพิ่นว่าย่านมันสุด
อืมอืม
เพราะว่าจากชะโครกนี่มันก็แปะกับ หม่องนี่เลยเด้คันเฮาเจาะมาย่านมันสุดเพิ่น
อืม
อืม
ก็ทั้งเฮาทั้งตูนก็ได้ว่าอยากให้ทั้งน้องแต๋วหันถามบ่เตียงส่วน
แม่นข้อยก็ให้เพิ่นถามทางบ่าวเตียงหั้นแหละ
อืม ก็ถามถามทั้งสบุญหันบ่สุดเนาะ
อ่า
แม่น
เพราะว่าส่วนตัวก้อนนี่ก็คือฮู้แหละทางบ่เตียงเพิ่นรับผิดชอบเด้
โดย
แม่นเป็น
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ส่วนรับผิดชอบ
ทางบ่เตียงเพิ่นรับผิดชอบค่าสร้างแล้วก็ก็ของของน้ำหยังเพิ่นได้คุยกับสร้างตอนนั้นอยู่ในตายโตตอนนั้นเนาะ
แม่น แม่นแม่น
แต่เรื่องตัวที่ทางนอกนี่ก็สิอีกแบบนึง
นั่นแหละข้อย
อ่าอีกแบบนึงก็สิได้ป้าห้องตอนนั้นเนาะ
กับ
ก็ปะเป็นห้องเก็บของ
บ่ กับบ่ป้าตัวห้องตัวนั้นมันก็เฮาก็มีแนวเฮ็ดอีกอยู่เนาะ
เป็นห้องเก็บของก็ได้
อืม
โดย
คันได้ว่านั่นน่ะ
ก็นี่หั่นมีแต่ถ้าว่าเตียงเพิ่นว่าจังใดก็ตามมันแหละ
แม่น
แม่น
เนาะทางน้องเพิ่นถามน้องแต่ว่าถามเพิ่นว่า ถามปรึกษากับเอื้อยแต่ว่าทางบ่ไล่ให้ถาม อันนี้เขาก็ได้ว่าเออเดี๋ยวสิว่ากันอีกเทื่อนึง อ๋อเฮ็ดอยู่นี่หันหน้าสิบ่ จอนะหันหน้าไปไป
อืม
หืมก็มันเป็นไปได้นะอยู่บางนี้
โอ้
แม่น เอาเอาไอ้แปะกับแดนนะ
เออจะที่เอาแบบว่าไงเอามานี่บ่เอาอ้อม
แม่นแม่น
โคกอยู่นี่ว่าจอนะ
อ้อมไปนี่หน่อยนึง
สะโครกอยู่ห้องนี้แล้วนั้น
แม่น แม่นอยู่หัน
กันไว้
อ่า หันตูดไปพุทธ
มันตุดรุด
แม่น
ลงลงมาก็ลงมาจากเฮือนก็เปิดบันไดเอ๊ะเข้านี่เลยนะ
เข้าเลย เอ
บันไดเปิดประตู
อ
แม่นบ่
อ้าวจะว่าเปิด
เปิดประตู
ปล่อยว่าลงมาแต่บันไดก็เปิดประตูเอสเขาเลย
บันได จะบ่ได้เปิดประตูจะว่าเปิดบันได
เปิดบันไดเจ้าวะ
เปิดบันไดบ่เอาขอโทษ
แม่นอยู่
ไม่ได้ว่า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ
อืม
ประมาณนั้นน่ะนะ
คืออยู่
ทางทางแม่เพิ่นว่าอยากให้เฮ็ดมุมนี้
ได้คือกันแล้วของน้า
ยังบ่ได้ขุดขุมไหม
มันก็พอดีมันก็บ่ได้ใหญ่ปานมันก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะก็บ่ได้น้อยปานใด
ถ้าเพชรพูดมันก็จะได้ขุดขุมไหมเนาะมันไกล
เออมันก็ไกลเฮือนอีก
อืม
เนาะ
ก็นี่หันก็คือว่าวันนี้ว่าน้องแต๋วเพิ่นว่าให้ถามบ่เตียง ก็เลยบอกว่าให้น้องพ่อว่าเตียงหน่อยน้องถามบ่เตียงอีกเทื่อนึงแล้วก็บ่ได้ก็คือกันบ่บ่ได้พ่อบ่เตียงก็ได้สิปูนหรือว่าอยู่ไสก็
เลย
ถามเบิ่งเนาะ
ถาม แม่น
อืม
คือเฮานี่ได้หาพูดแล้วแต่ว่าตัดสินใจแทนบ่ได้
แม่น
อืม เพราะว่า ส่วนตัวนี้หันคือทางเพิ่นรับผิดชอบเด้เขา แต่ลองถามเบิ่งหลายคนความคิดเห็นหลายคนก็ดีเนาะ
แม่น
ภาษีเพิ่นว่าจังใดก็คือทั้งแม่เพิ่นก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดโดดเพิ่นให้ถามก่อนแม่นบ่ว่าไร
แม่นแม่นเพิ่นให้ถามก่อน
แม่น
อืม
ปรึกษากันก่อนนะ
ถ้าเฮาเห็นดีเพิ่นก็สิเฮ็ดให้ถ้าบ่เห็นดีก็เพิ่นก็สิให้เฮ็ดอยู่พุ่นคือเก่า
แม่น โดย
อืมก็ให้ปรึกษากันก่อนเนาะ
แม่น
อืมก็ดีละเฮาได้ปรึกษากันคุยกันไปก่อน ว่ามีหยังแต่ว่าน้องแต๋วเพิ่นว่ากับเจ้าว่าจังไดคะ
หือ
จะถามแล้วนะ
เพิ่นว่าเพิ่น ยังบ่ได้ถามทางบ่าวเตียง
อืม
อืม
เดี๋ยวน้องแต๋วมาก็จังว่าถามอีกแบบนึงถามเทื่อนึง
อืม ถาม แต่น้องแต๋วก็บอกคนแรกว่าให้ถามเบิ้งว่าถามมือหลายคน พอเขาเฮ็ดเขาจึงเขาได้ปรึกษากันเด้เขาบ่ได้ตัดสินใจคนเดียวเนาะ
แม่น
เฮ็ดเฮือนกันเฮ็ดเฮือนใส่บุญนี่ก็ เขาได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาหลายคนทั้งพระ
แม่น
แม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะร่วมทำบุญนำ
กลัว
โดย
กันเนาะ
กลัวสิได้เป็นเฮือนหลังหนึ่งนี่ก็เนาะจักว่าผู้ใหญ่เพิ่นจักว่าจักท่าน
แม่น จักทอน
เพื่อ
โอ้
ก็สิได้นะ
ผู้ใหญ่เพิ่นบางท่านก็อยากให้อยู่ในก็มีเนาะ
แม่น
อืมมันขัดใจ
อืม
ผู้ใดผู้หนึ่งก็มันก็ลำบากเนาะ
แม่น
นี่แกคือยังไม่ได้ตกลงเนาะว่าจังใด
อ่าแม่น
แม่น
เด้เจ้าของโตมาได้
ว่าแต่เพิ่น
คือยังแปลงแขวอยู่มาวันนี้ปากแดงบ่ร่อยแล้วบาดนี้
โดย <laughs>
นอนนะบ่ อันนั้นเอ้ยถามเรื่องเรื่องบ่ไร
เอาเอามายืนทางเอ้ยไปอันตั้งแต่วัด
เรื่องเจ้าถามเอ้ยเรื่องของน้ำนี่แหละแต่เอ้ย ทางบ่ไรเราก็ หรือว่าเอื้อยก็บ่ไรเนี่ยคือคือได้ฮู้แล้วว่าเจ้าอันทางผู้ใหญ่เฮ็ดของน้ำอยู่ประมาณนี้เนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าอยากเน้นๆก็อยากให้เจ้าถามทางบ่เตียงอีกเทื่อนึง แต่กับทีมงานมาแล้วก็ถาม
ก็ขึ้นอยู่นำเจ้าเองนั่นแหละว่าเจ้า
อืมเพิ่น
แม่น
มักหม้องนี้บ่หั้นนะ
เจ้าอีก มากันแล้ว
ก็ก็ขึ้นอยู่กับเจ้านำ เนาะ
แม่น
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเองอีก
ว่า น้องคิดก่อนก็ได้จังตอบบ่ต้องว่า
อืม
อืม
อ่า
เวลาตอบจะถามในคลิปแต่น้องคิดดีๆแต่ทบทวนเบิ่ง
อืม
แม่น
บางเทื่อ
อืม
เจ้าบ่มักหม้องนี้แต่ว่าบ่อยากขัดใจทางซุข้อยก็มันก็บ่คักหั้นนะ
เออมันบ่ได้แม่น่ะ
อืมให้
ให้
มีแต่ว่าเออเจ้าอยาก
เจ้าคิดก่อน
ให้เว้าโลด
ได้พุ่นก็คืออยากได้อยู่พุ่น
ให้เว้าโลดเนาะ
อ่า
ให้น้องแบบว่า
อืม คิดดีๆหั้นนะอ่า
คือถามกันว่าเออ ให้เจ้าว่าว่าคือเจ้าคิดยังบ่ได้ก็เจ้าอย่าพ่อตอบบ่พ่อตอบก็ได้
อืม
ให้คิดก่อน
ให้คิดก่อน
คิดก่อน
แม่น
อืม มา
คันคือ
เกรงใจเหรอ
คือคือจุข่อยมาจุข่อยว่ามักหม้องนี้
อืม
เจ้าผัดโอ้บ่อยากขัดใจมักนำซะ
อืมบ่ได้ได้แบบน่ะ
มันบ่ได้นั่น
บ่ได้
บัดแล้วมันสิม
อ่า
ี
แม่น
ความคิดนำหลัง
ตามมานำดัง
แม่น
แม่น
อ่ามีแต่ว่า ใจเจ้าเองเนาะอ่าถ้าเจ้ามัก
อืม
ก็ทางถามทางบ่เตียงอีกทีนะ
อืมถ้าว่าเจ้าว่ามักในให้ก็บ่ต้องถามแล้ว
อืมคันเจ้าว่ามักในน่ะก็บ่ต้องถาม
เออนั่นเพราะนั้น
แม่น
อ่า
หลายก็เช็ดอยู่แล้วอยู่ใน
อ่าถ้าอยู่ในจังไดก็เฮ็ดอยู่แล้วมีแต่ว่า
อ่าเพราะว่า
อ่ามักหม้องนี้น่ะก็
ถาม
บอกทางบ่ไรเท่านั้นคือว่า
ถามว่าเตียงนะก็มาบอกว่าไร
นั่นก็ เออ
เนาะเดี๋ยวนั้นคือเอ้ยนี่ งบที่เดือก็ได้แจ้งไปทั้งบ่เตียงเมื่อวานนี่เนาะก็งบที่เดือของเฮาที่เดือตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทก็ยัง
แม่น
ซื้อกระเบื้องให้เจ้าคือบ่ได้เกี่ยวกับตัวนี้
ตัวนี้งบกระเบื้องตัวนี้
เนาะ
แม่น
เจอเอ้ยเก็บไว้รักษาไว้หัดหัวไว้อย่างดีเลยตัวนี้
โอ้ย รักษาก็เงินเจ้าของอีกตัวนี้นะ
โอ้ข่อยนั่นแล้วข่อย มอบให้ทั้งบ่เตียงแล้วข่อย
มอบแล้วบ่มอบค่าสร้างค่อยมอบแล้วตัวนั้นนะ
ส่วนนั้น เอ่อส่วนนั้นก็มอบแล้ว
มอบได้มอบบ้านนี่แล้ว
แม่น
อ่า
ส่วนยังเดือห้าพันเราว่าว่านี่ก็ได้มอบให้เราเลย
อ่า แนบก็ไปก็มาอยู่ดอกโอ้ยว่า
เย็นลงนะเนาะ
ยันดงเลยว่ะ
อืม
เออ เสืออันนี้ก็จะชื่อฮอดหมื่นกับฮอดบ่
สิฮอดหมื่นก็บ่ฮอด
ให้อีกเก้าบาทฮอดหมื่น
เลยจกเจ้าเลยจกใช่เลยป่ะ
ก็เลย บ่ทางว่าเอาตูน
โอ
ว่าบ่ตู้นเอาบุญนำกันว่ะ
เออจกใช่เลย
บ่ข่อยบ่มีใบใบเช้าหั้นนะมีแต่เงินกีบ
สาวเออก็เลย อืมอืมอืม
อืม มันมีก็สิใช้เด้ออยู่ดอกแต่ว่ามันบ่มี
อืมอืมอืม
มีพอแล้วส่วนตัวนี้นะมอบให้ว่าเตียงคนบ้านนี่
โดย อืมโดยโดย
มีครบหมดเลย
แม่น
แต่รอแต่แต่พอสร้างมาอย่างเดียว
โดย
นะเรื่องของน้ำนี่ก็คือว่าแดดไปจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะว่าไรเนาะ
อืมแม่น
ก็
แม่น
ขอบคุณขอบใจทั้งแม่ทั้งหลายเด้อเนาะทั้ง
โดย
ให้ทั้งบ่ได้มาถามทั้งน้องแตวแล้วก็น้องแตวเพิ่นก็ปรึกษากับ
โดย
ทั้งบ่เตียงแล้วก็ใจของน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงก่อนเนาะ
แม่น
แม่น
โดย เพราะว่าเรื่องตัวนี้หั่นคือไอ้ว่าแหละบ่มีไผบังคับใจเฮาได้น้องไอ้ให้เป็นตัวตัวเฮาเอง
แม่น
ถึงว่าชุบเอ้ยกับอ้ายหรือว่าทางทีมงานมาเฮ็ดเฮือนให้แหละเฮ็ดแต่ละหม่องก็ต้องถามเจ้าครูเทื่ออยู่แล้วเพราะว่าเจ้าบ่มักก็ว่าว่าบ่มักเนาะ
แม่น
พอเฮาสิบ่ได้เป็นงานแก้ถ้างานแก้มันก็สิเฮ็ดให้เฮาเสียหาย
มันก็สิยากยุ่งยากไป
เสียหายหรือว่าเปลืองงบประมาณเนาะ
ต่อไปอีกแม่น แม่น
อืมก็นั่นแหละน้องเอ้ย แต่เมื่อแรงเมื่อเมื่อว่าก็คิดว่านี่เบิ่งเลย เอาอะไรเนาะ
โดย คันเห็นที่ข่อยมักนำเจ้าบ่มักนำก็บ่ได้เดะ
แม
แม่น่
น
ใจไผใจมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ใจไปใจมัน
เออ
คือเอื้อยนะ ไอ้ว่าพวกเอื้อยขี้ไล่เอื้อยก็ว่างาม
เออ
บ่
ของ
เออ
เจ้าฮะ
น้ำมัก
คือว่าไรนี่คอยว่าเราเตี้ยเมียเราว่าล้อนี่
เออเออบ่
แนวนั้นเนาะ
เออ เมียเรายาได้หรอวะได้ลูกชองมาแห้งแต่เราก็ฮัก้แพงนี่กอดแอวผัวมาแต่
นะแม่นแน่เนาะ โอ ยว่าเออว่า
แม่น
แต่เหนือมาเท่าไรไปแต่พาเมียไปเที่ยวกอดแอวกันทุกมื้อ
เจอมาแล้วมาแต่เหนือนี่มีแล้วเพิ่นน่ะ
อ่า
พารถไปเที่ยว
แม่ ก็ให้น้องคิดแบบนี้แหละน้องเอ้ย
โอ้ว่าเนาะ
เออ
คนเฮามักบ่คือกัน เนาะ
แม่น
เป็นสิ่งของหรือว่าแนวกินแนวอยากคือคือกัน
แม่น
มาสิเว้าให้คือคำเว้าคำจาเฮาคือกันคนเป็นร้อยพ่อพี่น้องเอ้ยสิให้ถึกใจเบิดสู่ๆทุกคนก็เป็นไปบ่ได้เนาะขนาดเฮาอยู่กับพี่น้องเฮานี่ห้าคนนี่สิมีอยู่คัดเฮาคนนึง
แม่น แม่น
เนาะหรือว่าสองบ่แม่นบอกอะไร
แม่น
ยังบ่ได้ถือกันเบิดเนาะ
แม่นคือว่าเฮาว่าเฮาสิไปหน้าแบบผู้นึงว่าจะไปตลาดเซโนเพราะว่า
แม่น
ว่ามันคาดกันซะแบบพี่น้องเฮานี่มันก็คือว่าแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเข้าเบิ่งก็บางทีเพิ่นก็ว่า เฮาเว้าดังก็มีหรือว่าเว้าบ่ม่วนหรือว่าเว้า บ่เว้าบ่จะบ่จาเว้าว่านเฮาเว้าจาบ่ได้มีแต่เว้าโดยกับเจ้าเนาะ
แม่น
คือม่วนที่สุดอะโดยกับเจ้านี่
คือเพราะที่สุดละ
แม่นคือโดยกับเจ้านี่คือภาษาไทยเพิ่นว่าจังไดว่าไร
จ่ากับครับอันนั้นเนาะ
ก็สิน่าจ้ากับครับ
แน่นมีจ่ากับครับนะฮะ คำเป็นผู้ใช้กับครับเนาะ
แม่น
นั่นแหละน้องเอ้ย
อืม
ก็มีแต่ให้เจ้า โทษเอาแน่กันหน่อยกับเพิ่นก็มา
แม่น
นั่นนาในเชิญซานก็บ่ต้องว่าต้องมุกต้องใจว่าโดนก็ขึ้นกับสร้างเพิ่นตัวนี้เพราะ
อืม
อ่า
ว่างบมันไม่ครบหมดแล้ว เครื่องของ
อ่า
อืมก็ต้องว่าเออเอื้อยกับอ้ายคือซ่าแท้เฮ็ดเฮือนเฮา เฮ็ดเจ้าไปเอะอันอ้อยสร้างบ่ได้บัด
อืม เออ
เฮ็ดจังไงก็ได้เจ้าสิให้เกิดขี้ดินก็ให้ใหญ่เพิ่นมา
เมื่อยอ้อยละ
มืออ้อย
เมื่อยอ้อยละ
เอาเพิ่นหาเวียกเพิ่นเยอะเนาะ
เพิ่นก็ค่าเบี้ยโรงเรียนน่ะนะ
เออเพิ่นก็เร่งชุดๆแล้วแล้วก็ได้
แต่อยากให้เพิ่นได้เอาไว้ก็มีแต่ไปช่วยเทกันเปื้อนนะเพิ่นยังสิเทกันเปื้อนอยู่ไปก่อยปูนช่วยเพิ่นให้มันได้เอาไว้
อ่า แม่น
เมื่อยก็ไปซอยมันอยู่
อืม
อืมนั่นแหละเอา ไปก็มีแต่
แล้วอยู่ดอกปีนี้นะ
โอ้ยแล
เมื่อปีนี้กับปีหน้าเนาะ
้วเออ
แม่น
ยังหลายปีอยู่
เออ
ยากว่าซั่นเอาไอ้ให้เจ้าไปเอานั่นแหละว่าตรงนี้สมผักกระปิ้งมาให้น้องแต๋วเพิ่นไว้กินนะ ซื้อมา แต่ว่าข่อยก็สิได้กลับบ่ได้เลยสิเมื่อ
เอากลับไปแท้
ซอยเวียกเพื่อนปู่แหละ
โอ้โดยโดยโดย
โดย อันเมื่อมื้ออื่นก็สิบ่ได้ไปไสมื้ออื่นนี่
โดยมื้ออื่นบ่ส่งการ
แม่นมื้ออื่นส่งสการทั้ง
โดย
เบาบุญหยังก็สิอยู่คนเบิดแหละมื้ออื่น
อืม
ทางทีมงานเนาะก็สิอยู่หลายคนอยู่ เพราะว่ามีแต่ เคยแล้วก็หลานเคยแล้วก็หลานชายคือว่าต้องมีกับหลานนี่
โดยโดย
เข้า
บาบุญสารวัตรก็เป็นลูกฮัก
ว่าเข้าไปเข้าเมื่อ
เนาะ
เข้าไปเข้าเมื่อเมื่อ
อืม
โดย
นั่นก่อนตอนแรงเกี่ยวมารับเอาน้องตีอีกเหรอ
ก็แสดงความเสียใจนำทางครอบครัว
โดย
ของเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
แม่น ก็มีพยายามมันเกิดขึ้นแต่ว่าเกิดแล้วแต่ว่าเฮ็ดบุญก็สิเอาซองมาฝากอยู่ดอก
โดย โดยโดย
มื้อมันประหัดน่ะ
แม่นถึงถึงเมื่อวันพฤหัสประมาณนี้
ถึงวันที่สิบหก เฮ็ดบุญน้ำเพิ่น นะ เจ้า
บ่มีก็สิเอาบุญน้ำเอื้อนแหนะ
ฮะ
บ่มีก็สิเอาบุญน้ำเอื้อนนะ
บ่ได้หายได้บุญตัวเดียวนะคนเดียวแล้วจะเอาบุญน้ำเบื่อย
เนาะ ข่อยได้สิบ่ให้
เราได้สิบ่ให้
ถามเราดูเราจะหายอยู่ว่าเอาบุญน้ำ
เรา
บ่
เบื่อย
จะให้อยู่บ่
ให้ดอกบุญเดียวเลย ข่อยก็ได้บุญเดียวนี้แหละข่อย
อืม
เออ
ก็ได้
แมนบุญเดียว
ติดตัวไปตลอดอยู่
ติดตัวน้ำตลอดสิแบ่งกันน้ำเล่าเนาะ
เออ เออ
เราก็บ่ยอมกัน
เรา
เรา
แล้วล่ะ
บ่ยอมแหน่เนาะ
ไม่ยอมแล้ว ปิ้งตับกับปิ้งปลาสมพักไปป้อนลูกน้องเอ้ยเห็นเพิ่นมักสมพักอันสิใส่ก็จำ มาซื้อมาฝากเพิ่น
แม่น
อืม แล้วที่เมื่อก่อนบาดนี้ว่าไรเอ้ย
โดยโดย
ทางใดก็มีแต่ว่าจังว่ากันเนาะ
เดินทางปลอดภัยเนาะ
โดยป้าเนาะน้องเด้อ
โดย
ไป
โดย
โดยอ่ะสบายดีเนาะ
โดย
โดยป้าบาดนี้ อ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้มีแต่ทั้งสบุญกับขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามส้มคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ขามโฆษณาเด้อเนาะ ทางว่าจังใดเพื่อนพี่น้องเลย คือทางวอไลเพิ่นให้ทางน้องแต๋วได้ปรึกษากับทีมงานเนาะ ว่า ให้ถามทางบ่เตียงอีกเทื่อนึงว่าเรื่องของห้องน้ำแหละไปคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาในเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยโดย ก็มีแต่ว่า คลิปนี้ก็มีแต่ ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่สบุญกับสิเมื่อได้บัดนี้เนาะเมื่อซอยเวียกซอยงานทาง เพื่อนปู่เพื่อนย่าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย เท่าทางเท่าพอสร้างแล้วเดี๋ยวบ่มาเลย แล้วเดี๋ยวบ่พอโรงเรียน
ยังแล้วเมื่อที่เขาอยู่ได้
โอ้ไปกินข้าวอยู่นะเครื่องเมื่อสานี่
ฮะ
เครื่องเมื่อนี่
เมื่อแล้วมีเลยที่นั่นอันหนึ่ง้
โอ มีแหละบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ใส่เลย
เออใช่แต่ยังอันหนึ่ง
ยังอันหนึงอยู่แล้วว่าบ่นี่
โอ้ยเปิดแล้วบ่มีคน
บ่มีคน โอ้ไปต่างงานหลายเนาะเวียกงานหลาย
ก็ นั่นแหละ
มีดอกมีบุญมีหยังเพิ่นไปเข้าเวียก
คนก้นมั่นกับแม่ ยัน
เอ
จะคุยกันแล้วเขาก็ไป
อ โดย อีกประมาณจักมื้ออยู่โรงเรียนพอเบิ่ง
ยังบ่จักเพื่อนตัว
ยังบ่จักคนบ่มีติ
มื้ออื่นก็สิ ไปอะไรนี่ ไปสังฆทานที่บุญอีกวัดเขาป้องศพ
เออ
อยู่ บ้านอะไร น้องมักช่องอยู่ดงเห็น
สิเจ้าเจ้าสิบ่ได้มาบัดนี้
ฮะ
เจ้าก็สิบ่ได้มาเฮ็ดโรงเรียน
บ่แล้ว ก็ว่าไปบ่ไปบืนว่ะ
อืม
จักเรื่องเบิ่งก่อนผัวจันเบิ่ง
โดย
ช่างก็อยู่ก็อยู่นำช่างก็ไปหมดก็ผู้เดียวซื่อ
อืม เพิ่นสิเฮ็ดเป็นเนาะ <laughs> ไปกินข้าวอยู่นะบัดนี้
เออ เออ
โดยโดยฮะโดยเดินทางปลอดภัยพ่อเอ้ย
เขาอยู่หน้า
บ่มีรถบ่คือย่างเอา
บ่มีเงินเลย
อืมโดยพอทางพอตู้สร้างเพื่อนพี่น้องไอ้ที่มาเฮ็ดเทือน้องแตวไหนป้าแต่โรงเรียนเนาะ คนบ่มีบางคนก็ไปคนบ่คนมันถึกหน่ะคนบ่คนมันหน่ะเวียกเนาะ เป็นเวียกรวมอยู่โรงเรียนเพื่อนพี่น้องเอ้ย ว่าจังใดสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสบายดีสบายดี